ดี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  โมโหแล้วนะ โอ้ยทำไมเอามาแค่นี้นะ
เออนั่นดิ
เออเดี๋ยวไปเอามาให้เอ็งกลับไปนะเดี๋ยวนี้เลยนะไม่ต้องตามมา
โอเคเดี๋ยวไปด้วย
กลับไป นี่ดิโน่อ๋อเดี๋ยวเขาว่าขี่จักรยานจริงก็ระดับเทพเลยแหละทำไมอ่ะ
เหรอ ก็ไปขี่เลย
มีด้วยเหรอ
อยู่ตรงนู้นไงแหกตาดูสิ
เราเป็นใครจะมาสร้างเนี่ยฮะ เมื่อไหร่อีเอจะมาเนี่ยคอแห้งจะตายอยู่แล้วนะ กินไอติมได้ไหม ไม่ได้กินไม่ได้อย่ากินนะ แล้วทำไมถึงกินไม่ได้อะก็ไม่ให้กิน เพิ่งรู้ว่าทุกคนแปลกเพราะ อี พี นี้เลยนะ โอ้มาแล้วมาแล้ว มันคืออะไรอะเอาอะไรมา
วิตามินวิตามิน
กินเข้าไปกิน
ขอบใจเอามานี่
จะกินให้หมดเลย เห็นไหมว่ามันกี่คน
เอาอีกแล้ว
โก้
เดี๋ยวไปเอาให้
ใจดีจัง เอาของไปเลยของอ่ะ เอาของแล้วอะไรอีก นั่งลงอ๋อ เอาสปอนเซอร์กับลิโพด้วย โอเคเฮ้ยดีโน่เป็นน้องก็ไปช่วยพี่เขาสิ
เออไปเร็ว
ไปเลย ไปดิไปดิตะกี้ก็เห็นอยู่ว่าโดนไล่อะ
ไม่คือ
เมื่อกี้ก็จะไปแต่ก็โดนไล่ไม่ไปอะ
ก็ไปเถอะ
ไป เออไปเลยไปรถไปไปหาทางงานดีกว่าคนสวย
ไปไปรถไปรถ อารมณ์ศิลปินจัง
โอ้ยผลิตโซดาอยู่ไง ก็แล้วทำไมเวลาโกนถึงต้องเสียงดังด้วยพูดบอกมันเป็นไง แล้วเองเป็นใครมาบอกให้คนอื่นเขาเบาเสียง
ก็เป็นน้องพี่ไง
เองอะเสียงดังกว่าอีก เอ้าผมเป็นน้องพี่นะไหนเมื่อกี้ใครเอาของ
ฉันเอง
นี่ด้วย นี่มันหมุนจุนเบอร์สองปะเนี่ยเหมือนเป๊ะเลย เหมือนกันตรงไหน น้ำมะพร้าวนี่ของใคร ของเราเอง ของพี่เหมือนกัน ไม่นี่ของผม สรุปใครเป็นมุนจุนวะพี่เนี่ย พี่เอง โกรธอะไรกันวะ มันก็ดีนะที่เราได้มานั่งเล่นด้วยกันอีก อะไรนะทำไมอยู่ๆก็เข้าซีนซึ้งอ่ะ ถ้าพูดอะไรแล้วมันฟังนะเบื่อก็ไม่ต้องพูด แกล้งน้อง